สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ เข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตนะคะพลังงานให้กับชาวมังกรประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ Subscribe ค่ะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมของชาวมังกรในช่วงเดือนสิงหาก่อนนะคะ The World นะคะ Strength นะคะและ 9 ถ้วย ในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะกวางรู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆเลย มันเหมือน The Whole New World อะสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานนะคะ อาจจะมีการเหมือนกับ ได้งานใหม่หรือว่าได้มีการ เคลื่อนย้ายตัวเองอะกวางรู้สึกว่าพลังงานของการขับเคลื่อน พลังงานของการเคลื่อนย้ายเคลื่อนที่เนี่ยค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวบางคนอาจจะเปลี่ยนงานหรือว่าบางคนอาจจะเป็นงานเดิมอะแต่เรามีโอกาสได้ไป site service ที่ต่างจังหวัด หรือว่ามีโอกาสที่จะ ไปทำงานอะไรบางอย่างที่มันเป็นต่างถิ่นต่างแดนนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นการเปิดโอกาสตัวเอง ในมิติใหม่ๆ ในเรื่องใหม่ๆ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่เราสนุกด้วย มันท้าทาย แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆเลยอะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำแต่ว่ามันสนุกมากๆ แล้วก็มันได้ใช้ความสามารถของเราในทุกๆมิติเลยนะคะ เพื่อนจะเห็นว่ามีทั้งสี่เหลี่ยม รูปดาว รูปหลายเหลี่ยมหกเหลี่ยม คือมันเหมือนกับว่า ทุกๆอย่างที่เราเคยสะสมมาทุกๆความรู้ทุกๆทักษะที่เรามีเนี่ย มันได้เอามาใช้กับงานนี้นะคะ แล้วก็มันทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบ มีความ excite อะก็คือตื่นเต้นนะคะ แล้วก็สนุกสนานมากๆ มันเป็นการเหมือนปลดล็อกตัวเอง ก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างรู้สึกมีความสุข มีความสุขกับชีวิตที่เรามีชีวิตที่เราเป็นในช่วงเดือนสิงหา มันทำให้เรายิ่งมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น มันทำให้เราเห็นข้อดีของตัวเอง แล้วก็รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ทำในสิ่งต่างๆได้ดีมากๆเลยอะมันทำให้เรายิ่งมีความมั่นใจ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ามีความพราวหรือว่าความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะสำหรับชาวมังกรนะคะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะขอเริ่มที่คนโสดนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวโสดนะคะ1ดาบ7ถ้วยแล้วก็ The Wheel of Fortune เพราะรู้สึกว่าคนโสดชาวมังกรเราไม่ใช่โสดที่เงียบเหงาอะเรามีโอกาส หลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาหรืออาจจะเป็นเราที่ไปถูกตาต้องใจใครหลายๆคนแต่ทีนี้มันเหมือนกับว่าเรากำลังใช้ความคิดอะเรากำลังเลือกเฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอยู่เราเลือกอย่างชาญฉลาดมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่าประสบการณ์เก่าๆมันสอนเราได้ดีมากๆเลยมันทำให้เราเป็นคนที่ ไม่ได้รีบร้อนขออภัยนะคะเพราะว่ามีรถโฆษณาอะไรสักอย่างนะขับผ่านห้องกวางเนี่ยมันจะอยู่ติดถนนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีรถอะไรผ่านนะก็ต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามีเสียงแทรกเข้ามานะคะ แต่ก็รู้สึกว่ามีใครบางคนที่ค่อนข้างจะเตะตาต้องใจเรามากๆเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้เป็นโอกาสที่สำคัญ ที่เข้ามาในชีวิตเราเดี๋ยวกวางมาดูซิว่าแล้วในช่วงสิงหานะคะ ความรักของคนโสด5ดาบ ไนท์ถือถ้วยและ3ถ้วย มันมีความรู้สึกมุ้งมิ้งกิ้งก่องแก้วเกิดขึ้นในช่วงเดือนสิงหาแต่ว่ามันเหมือนกับ มันมีความหวานมันมีการหยอกล้อมันมีการพูดคุย มันมีการ flirt กันพูดคุยเล่นกัน แต่ว่าในบางจังหวะมันก็อาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีความลักษณะใน friend zone มันยังไม่ได้ข้ามเส้นกันไปมากกว่าคำว่าเพื่อนหรือว่าแม้กระทั่งการเป็นคนคุยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมี moment ดีๆ moment หวานๆกับคนคนนี้คนที่เรามองเห็นว่าเป็นโอกาสดีๆเนี่ยคนที่เรารู้สึกว่าเราเล็งอยู่นะคะ แต่ถามว่าแสดงว่าคนโสดในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นคนโสดที่ไม่ได้แห้งเหี่ยวนะเราเป็นคนโสดที่มีมุมที่แบบ ได้มีความ in love เบาๆแต่กวางมองว่ามันก็อาจจะยังไม่ได้แบบพัฒนาอะไรไปขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตอันใกล้หน่อยนะ Empress เราเลือกเยอะ <laughs> จริงๆนะ Empress 2เหรียญและ Queen เหรียญเพราะว่าตอนนี้เรา เขาเรียกว่าไงดีอะ เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอะเราดูแลตัวเองได้เรารักตัวเอง เราค่อนข้างเห็นคุณค่าในตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเลือกใครสักคนเข้ามาเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเราอะจะต้องเป็นคนที่ ไม่ลดทอนคุณค่าของตัวเราลงไปเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่าเราค่อนข้างที่จะชูซี่หรือค่อนข้างที่จะแบบเลือกอะถ้าเราจะยอมสละโสดนะคะ ก็จะต้องเป็นคนที่ เหมือนสร้างเสริม เหมือนทำให้ชีวิตเราดีขึ้นอะ เพราะฉะนั้นกวางเลือกว่าในอนาคตอันใกล้ตัวเราน่าจะยังเลือกที่จะเป็นคนโสดแต่ว่าเราก็เปิดโอกาสแหละเพราะว่า Empress น่ะคือแม่ของโลกคือคนที่พร้อมที่จะมีความรักให้กับทุกคนอยู่แล้วเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นความรักที่แบบ ต้องการสิ่งตอบแทนแล้วเราพร้อมที่จะให้และพร้อมที่จะมีความรู้สึกดีๆให้แต่ว่า แต่ว่าถ้าใครที่จะเข้ามามีความสัมพันธ์กับเราเนี่ย อาจจะต้องเป็นคนที่เป็นระดับ queen น่ะเราเป็นทั้ง queen เหรียญเราเป็นทั้ง Empress น่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่จะเข้ามาก็ต้องเป็นเหมือน king เหรียญหรือเป็น Emperor ต้องเป็นพลังงานที่เรารู้สึกว่ามันคู่ควรแล้วก็ไม่ทำให้เราแบบ เหนื่อยมากขึ้น ไม่ทำให้ตัวเราต้องมีความ toxic หรือว่าไม่มาเกาะกินทั้งความรู้สึกแล้วก็แบบทางในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอะไรประมาณนี้คือเราค่อนข้างที่จะเลือกเยอะอย่างที่กวางบอกนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ยูนิคอร์นนะคะ ให้คำแนะนำเพื่อนๆสักหน่อยนะ ไพ่ยูนิคอร์นนะคะมีอะไรจะบอก ชาวมังกรที่เป็นคนโสด Strength. This challenge will make you stronger. You will get through to the other side. Look for the gifts in this situation. เขาบอกว่าสิ่งที่เรากำลังเผชิญอะอย่างที่กวางบอกว่าเรากำลังจะได้เจอประสบการณ์ใหม่ อาจจะเป็นในเรื่องของการทำงาน ทีเนี้ยประสบการณ์นี้จะทำให้เรามีความเข้มแข็งมากขึ้นทำให้เราเหมือนกับได้เห็นอีกมุมหนึ่งของตัวเราที่เฮ้ยเรามีความสามารถด้านนี้นะ เราก็ทำได้นี่นะ แล้วมันจะยิ่งทำให้เรายิ่งประสบความสำเร็จแล้วก็ก้าวไปสู่ชีวิตของเราในอีกเลเวลหนึ่งอะที่มันจะทำให้เราเป็นคนที่ เราค้นพบ talent หรือว่าค้นพบสิ่งที่เรามีพรสวรรค์อยู่แล้วอะแต่ว่าเราไม่เคยรู้นะก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเหตุการณ์นี้เอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะมันจะทำให้เราเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็ก้าวต่อไปได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นางWhisper of Love นะคะ ดูซิว่าเสียงกระซิบ ของความรักนะคะ มีอะไรจะบอกเพื่อนๆบ้าง Take a chance on love. When you love, our lives are changed forever. คือเขาบอกว่าให้เราโอกาส ให้เราให้โอกาส ความรักได้ทำงาน ตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่า เรา strong อยู่แล้วอะเราเข้มแข็งอยู่แล้ว เราอยู่ได้ด้วยตัวเองอะแต่ว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ลองเปิดโอกาสที่จะลองมีความรักอะ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไป มันก็รู้สึกว่า ถ้าในมิติอื่นๆ การงานชีวิตเรามั่นคงแล้วอะเราลองเปิดโอกาสเรียนรู้ความรักนะคะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่าชีวิตที่มีความรักที่ดีอะมันอาจจะดีกว่าชีวิตที่เป็นคนโสดก็ได้นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรที่เป็นคนโสดให้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันกับคนที่มีคนคุยค่ะ มาค่ะนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาต่อกันกับ ชาวมังกรนะคะที่มีคนคุยนะ อดีตที่ผ่านมานะคะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวมังกรที่มีคนคุย ว้าว1เหรียญนะคะ8ไม้เท้า และ10ไม้เท้า ก็รู้สึกว่าชาวมังกรที่มีคนคุย ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลย แล้วก็บางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกัน แต่ว่าระยะทางเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ก็รู้สึกว่ามันมีการติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคน่าจะเป็นภาระที่มีของทั้งสองคนน่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นคนสองคนที่ มีภาระที่ต้องแบกรับ อาจจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ที่งานมันรัดตัว หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของครอบครัว หรือว่าภาระอะไรต่างๆ ที่มันเหมือนต่างคนต่างต้องแบกเอาไว้ แต่ในส่วนของความสัมพันธ์เองก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อบอุ่นหัวใจนะ แล้วก็เราและเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะทุ่มเทให้กันมากๆ คือต่อให้ยุ่งแค่ไหนก็พยายามหาเวลาที่จะเหมือนแบบได้พูดได้คุยกัน ถ้าบางคนที่อยู่ใกล้กันก็หาเวลาที่จะได้เจอกันบ่อยๆ หรือว่าถ้าคนที่อยู่ห่างกันเนี่ยก็อย่างน้อยก็มีการพูดคุยแบบติดต่อสื่อสารกันอยู่ตลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงสิงหานะคะ 6เหรียญ 3ไม้เท้าและ8ดาบ คือมันเป็นพลังงานของความห่างไกลจริงๆอะนะ ทีนี้ก็รู้สึกว่าความห่างไกลเนี่ยเริ่มเป็นปัญหาแล้ว เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เราเริ่มมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยถ้าเกิดว่า เราไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้ร่วมกันเนี่ย มันจะเป็นปัญหาไหม มันเริ่มมีความวิตกกังวล มันเริ่มมีเสียงในหัวที่บอกว่า เอ๊ะ เขายุ่งจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันมีความรู้สึกว่า ระยะทางเริ่มมีผลกับความสัมพันธ์นี้ มัน ต่อให้มันจะพยายามที่จะประคับประคองกันไปด้วยไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารด้วยการพูดคุยแบบว่าจากทางออนไลน์วิดีโอคอลอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่ามันไม่พออ่ะ มันไม่พอ หรือบางคนถ้าไม่ได้อยู่ห่างอ่ะ แต่โอกาสที่มันจะได้เจอกันมันน้อยมากๆ มันก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของการที่แบบ มันเริ่มมีคำถาม มันเริ่มมีสิ่งที่ไม่มั่นใจ มันเริ่มมีความคิดไปเองอะว่าต่างๆนานาว่า เอ๊ะ มันคืออะไร หรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย ไหนดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา 3ดาบ เด็กถือดาบ แล้วก็2ไม้เท้า เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะว่า3ดาบคืออะไร ก็รู้สึกว่าคนที่รู้สึกไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์อาจจะเป็นเขานะ 3ดาบคือ2ดาบ Chariot เขารู้สึกว่า เขาอาจจะไปสืบไปส่องหรือว่าแอบดูในโซเชียลมีเดียของเรา หรือว่าแบบ ไปแอบเห็นในที่ไหนสักที่หนึ่งแล้วมันทำให้เขามีความวิตกกังวล เขารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเรา มันอาจจะทำให้เขารู้สึกว่าอยากที่จะมาหาเรามาพูดมาคุยให้รู้เรื่องเลย เขารู้สึกว่าการที่ไม่ได้พูดไม่ได้คุยไม่ได้เจอกันแบบเนี้ย มันรู้สึกแย่มันเหมือนกับมันมีคำถามมันมีความรู้สึกที่เสียใจอยู่ข้างใน จากสิ่งที่เขาได้ไปรับไปรู้มาหรืออาจจะสามารถสลับกันได้ก็คือถ้าเป็นเราเองที่ไปรับไปรู้อะไรมาแล้วมันเหมือนกับว่า เรากลัวว่าเขากำลังมีคนอื่นหรือเปล่าหรือว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นมันทำให้มีความรู้สึกว่า อยากที่จะไปคุยให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลยอยากที่จะแบบ เคลียร์ให้มันแบบเห็นชัดๆกันไปเลยอะไรแบบนี้ไหนดู อนาคตที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็มีความรู้สึกว่า มันมีสัญญาณของการที่ได้มีการปรับความเข้าใจกัน มันมีความรู้สึกว่ามันจะมีการปล่อยวางในสิ่งที่ กังวลมากขึ้นความสัมพันธ์นี้จะกลับมามี passion กันได้ก็ต่อเมื่อ ต่างคนต่างมีความนิ่งมากขึ้นต่างคนต่างพยายามเข้าใจแล้วก็ เหมือนเชื่อใจอ่ะก็รู้สึกว่าถ้าในอนาคตอันใกล้เนี่ย ยังไม่สามารถก้าวข้ามความกลัว ก็ว่าบางมีอาจจะมีใครสักคนในความสัมพันธ์เนี่ยที่เคยถูกหลอกถูกหักหลัง ทีเนี้ย สิ่งที่มันจะทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยมันลดทอนน้อยลงไปได้ก็คือ ความนิ่งก็คือความพยายามที่จะเข้าใจความรู้สึกรักอย่างไร้เงื่อนไขแล้วก็ความรู้สึกที่ ไม่มีความคาดหวังอะรักอย่างไร้เงื่อนไขคิงทั่วคือคนที่มีความรักโดยที่ไม่คาดหวังสิ่งตอบแทนแล้วก็ พยายามดึงสิ่งดีๆที่มันเคยมีในความสัมพันธ์เนี้ย passion ดีๆอาจจะต้องหันกลับมาแบบพยายามที่จะให้เวลากันมากขึ้นโดยการที่ไปใช้เวลาร่วมกันมาเจอกันแล้วก็พอการที่ได้มีกิจกรรมร่วมกันน่ะมันทำให้ความรู้สึกในความสัมพันธ์มันกลับมาแน่นแฟ้นก็รู้สึกว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยมีสัญญาณที่ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่ดีขึ้นแต่ว่ามันจะต้องมีการพยายามที่จะหาโอกาสมาใช้ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวเรามาให้ไพ่ยูนิคอร์นให้คำแนะนำนะคะ Balance นะคะ take time to relax จริงๆนะก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยจริงๆแล้วว่ามันดีอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาก็คือความกังวล ความคาดหวัง เพราะฉะนั้นมันต้องมีการผ่อนคลาย มีความรู้สึกที่ไม่ได้ยึดติดหรือว่าคาดหวังมากเกินไป มัน go with the flow ค่ะ ก็คือเหมือนกับเชื่อมั่นแล้วก็ผ่อนคลาย อย่ามีความรู้สึกที่มันตึง เพราะเมื่อไหร่ที่มันตึงปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์มีความเครียด แล้วก็มันมีความคาดหวังที่มากเกินไป แล้วก็มันจะทำให้เกิดความทุกข์กันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ Whisper of Love มีอะไรจะบอกเพื่อนๆชาวมังกรที่มีคนคุย Like attract like คือเขาบอกว่า if you long for more love be love be more loving คือถ้าเราอยากที่จะดึงดูดสิ่งไหนอ่ะให้เราเป็นสิ่งนั้น อย่างเช่นถ้าเราอยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรัก มากขึ้น เราก็ต้องให้ความรักลงไปในความสัมพันธ์นี้ แต่ถ้าเกิดว่าขออภัยนะคะ เมื่อกี้มันเตือนแบตต่ำ ถ้าเกิดว่าเรามีความกลัว มันก็จะดึงดูดให้เขาก็กลัวเหมือนกันนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่เราส่งออกไปหาเขาหาความสัมพันธ์นี้หรือหาโลกใบเนี้ยมันจะถูกดึงดูดแล้วก็ย้อนกลับมาหาเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วเขาก็จะเชื่อมั่นในตัวเรา แล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันก็จะไปกันต่อได้ เป็นกำลังใจให้กับคนที่มีคนคุยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่คนที่มีคู่ค่ะ มาค่ะ เรามาต่อกันกับชาวมังกรที่มีคู่นะคะ อดีตที่ผ่านมา หนึ่งไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบ แล้วก็ไนท์ถือดาบ ก็รู้สึกว่าสำหรับชาวมังกรที่มีคู่นะคะ ถ้าในกรณีที่มีปัญหากันนะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มีความขัดแย้ง หรือเป็นการงอนกัน หรือว่ามีประเด็นอะไรปัญหาอะไรกันบางอย่างเนี่ย มีใครสักคนในความสัมพันธ์ที่ควบมาเร็วนะคะ แล้วก็เหมือนมาพยายามปรับความเข้าใจ ก็รู้สึกว่ามันเป็นช่วงของการที่ มีการปรับความเข้าใจ มีการเริ่มต้นกันใหม่ เหมือนกด restart กันใหม่นะคะ เหมือนมีการปลุก passion ดีๆที่มันเคยมีกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นการปลุก passion กลับมาหลังจากที่มันมีปัญหาอะไรกันบางอย่างนะ แต่ว่ามันได้มีการเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในอดีตที่ผ่านมา หรือถ้าใครที่ยังไม่ได้เคลียร์เนี่ย คือพลังงานมันสามารถแบบคลาดเคลื่อนได้ ก็รู้สึกว่าใครที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะได้รับการเคลียร์นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในช่วงเดือนสิงหาหน่อยนะคะ อู้สี่ดาบ ควีนเหรียญแล้วก็ Tower ก็รู้สึกว่าจริงๆนะคือการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นหรือว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันกลับกลายเป็นการพลิกสถานการณ์คือจากปัญหาที่มันอาจจะรุนแรงรุมเร้าหลังจากที่มันได้มีการเคลียร์กันเนี่ยมันเป็นการเหมือนล้างไพ่ล้างบางสิ่งต่างๆที่มันเคยเป็นปัญหาสะสมในความสัมพันธ์เนี่ย มันได้ถูกเหมือนบรุ่มก็คือเหมือนแบบ มันมีระเบิดปะทุขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับทำให้ทุกๆอย่างที่มันเคยเป็นรากฐานที่ไม่มั่นคงที่มันเคยรู้สึกไม่มั่นใจกันที่มันเคยเป็นปัญหาที่สะสมเนี่ยมันถูกแบบทลายไปแล้วมันเป็น Tower ที่ดีมากๆเห็นไหมคะว่ามันมีแสงทองมัน มีความหวังเกิดขึ้นในความสัมพันธ์มันเป็นการเริ่มสร้างอะไรกันขึ้นมาใหม่โดยที่การสร้างตรงนี้มันเป็นการสร้างที่มั่นคงแล้วก็หนักแน่นแล้วก็มีความรักที่ดีให้กันมากขึ้นมันเป็นความรู้สึกสงบมันเหมือนกับว่ามันเหมือนเป็นจุดที่ หลังจากที่สู้รบกันมาเหน็ดเหนื่อยยาวนานนะคะพอปัญหานี้มันคลี่คลายเนี่ยมันกลับมาอยู่ในโหมดที่แบบโอเคได้มีการพักผ่อนรู้สึกว่ามันมีความสงบเกิดขึ้นในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งความหนักแน่นความมั่นคงมันกลับมามันเหมือนมันเรียกกำลังใจมันเหมือนมันเรียก ปลุก ฟื้นความสัมพันธ์นี้ที่มันเคยเปราะบางตอนนี้มันกลับมาหนักแน่นอีกครั้งหนึ่งอ่ะควีนเหรียญมันคือแบบ โอเคต่างคนต่างพร้อมที่จะกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองความสัมพันธ์นี้มันเริ่มที่จะกลับมาเหมือนฟื้นฟูแล้วก็สร้างรากฐานกันใหม่ที่ดีมากๆที่จากเดิมมันอาจจะเปราะบางมาตลอดเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายแต่พอแบบมันมีการแตกหักอะไรกันบางอย่างที่เป็นการแตกหักที่ดีมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเหมือนพลิกเลยนะคะจากที่มันแย่มากๆเนี่ยพอมันมีจุดเปลี่ยนนี้ปุ๊บไม่ปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันเหมือนแบบมันได้มีการเกิดใหม่เนาะ ทีนี้เรามาดูซิว่าเขารู้สึกไงกับเราบ้าง แปดไม้เท้าเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันโอ้โหพลังงานดีมากแปดไม้เท้า Death and Rebirth และ10เหรียญ อะไรก็ตามนะที่มันเคยเป็นสิ่งไม่ดีในความสัมพันธ์เขาต้องการให้มันหายไปเขาต้องการให้สิ่งแย่ๆเนี่ยมันจบไปแล้วขอให้มันเกิดใหม่ได้ไหมมันแบบขอให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นพลังงานของการ transform จริงๆทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นมาของคนที่มีคู่เลยนะคะคือ อะไรที่ไม่ดี เขาอยากให้มันจบไปแล้วอยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันฟื้นคืนมาใหม่เป็นความสัมพันธ์ที่หนักแน่นมั่นคงเป็น10เหรียญเขาอยากที่จะสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มันเป็นครอบเป็นครัวถ้าใครที่เคยแตกแยกกันไปเขาอยากที่จะประสานรอยร้าวอยากที่จะมีลูกอยากที่จะแบบเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอยากที่จะขับเคลื่อนความสัมพันธ์นี้ไปไม่อยากสูญเสียไปไหนเป็นพลังงานที่ดีมากๆคือมันอาจจะมีจุดที่แย่แต่หลังจากที่ผ่านจุดนั้นมาได้เนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะคะ อนาคตที่จะเกิดขึ้นนะคะ อู้ เจ็ดดาบ9เหรียญแล้วก็7ไม้เท้า ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย คือต่างคนต่างพร้อมที่จะละทิ้งสิ่งที่ไม่ดีในความสัมพันธ์ไป แล้วก็เหมือนจะสร้างความเข้มแข็ง ก็ว่าก่อนหน้านี้ปัญหามันอาจจะเกิดจาก ปัญหาอื่นอะที่มันเข้ามามีบทบาทกับความสัมพันธ์ทีเนี้ยก็รู้สึกว่าเราเรียนรู้แล้วที่จะไม่รับเสียงของคนรอบข้าง หรือไม่เอา ปัจจัยภายนอก หรือไม่เอาความคิดเห็นของคนอื่นอะมาทำให้ความสัมพันธ์เราอะมาบั่นทอนความสัมพันธ์เรา หรือมาทำให้มันไม่มั่นคงอะหรือว่าบางคนอาจจะไปเชื่อคนอื่นว่าแบบเฮ้ยแฟนเรามีคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าแบบมีคนที่พยายามที่จะเข้ามาสั่นคลอนความสัมพันธ์เนี้ยแต่ว่าตอนนี้คือตอนนี้เราพร้อมที่จะแบบเหมือนสร้างเกราะให้กับความสัมพันธ์นี้ไปด้วยกัน แล้วก็ มันจะเป็นการเติมเต็มกัน เราก็เติมเต็มเขา เขาเติมเต็มเราเหมือนต่างคนต่างแบบ เป็นคนในเวอร์ชันที่ดีขึ้นเพื่อให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้น เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเรามาให้ไพ่ยูนิคอร์นให้คำแนะนำ คนที่มีคู่นะ Passion นะคะ do what excites you คือความสัมพันธ์เนี้ยเราต้องปลุก passion ขึ้นมา ถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่คบกันมานาน มันอาจจะมีความจืดชืดเนาะ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนใหม่นะคะ ลองหาอะไรที่มันซูซ่านะคะ อาจจะไปเที่ยวในที่ใหม่ๆนะคะ บางครั้งก็อาจจะแค่แบบไปเปลี่ยนบรรยากาศพักผ่อนนะ บางทีแบบหาโรงแรมดีๆ ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มันก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความรักอยู่แล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันต้องเติมไฟให้กันนะ ก็รู้สึกว่าในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ยมันมีหลายมิติมากๆ คือความมั่นคงมันก็ดี ความรักก็ดี แต่ passion เนี่ยมันขาดไม่ได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามไปเติมไฟให้กันและกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า Whisper of Love นะคะ มีอะไรจะบอกเพื่อนๆบ้างนะ Rest and relaxation is essential คือก็รู้สึกว่าการพักผ่อนอย่างที่กวางบอกนะ การพัก การผ่อนคลายมันเป็นสิ่งที่สำคัญนะกวางรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ตอนนี้มันต้องการ moment ที่แบบได้ไปพักผ่อนด้วยกัน ได้มีอารมณ์ ได้มี mood ที่ดีๆ relax ผ่อนคลายอะ่ะกวางว่าบางคนที่อยากที่จะมีน้องหรือมีลูกเนี่ย ลองไปหาโอกาสแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะ ในที่ที่มีบรรยากาศดีๆ ที่มันผ่อนคลายเนี่ย เราอาจจะได้ผลพลอยได้กลับมาจากการไปเที่ยวหรือว่าไปออกเดทหรือว่า ฮันนีมูนรอบ2ก็ได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวมังกรที่มีคู่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe นะ กดกระดิ่งติดตามช่องกวางเอาไว้ด้วยค่ะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปความรักประจำเดือนหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ